ครับการเลือกสกรูนะครับที่จะนำมาขันนะครับก็จะมีสกรูด้วยกันสองขนาดนะครับ ก็คือตัวยาวกับตัวสั้นนะครับการสังเกตบริเวณด้านที่เป็นหน้าแปลนหรือสั้นนะครับ ถ้าเป็นตัวสูงจะใช้ตัวยาวสังเกตความสูง นะครับถ้าถูกต้องนะครับความยาวของ สกรูที่โผล่ขึ้นมาจะ ไม่เท่ากันนะครับถ้าถูกต้องแต่ถ้าไม่ถูกต้องจะยาวแบบนี้นะครับสังเกตแบบนี้ นะครับที่ถูกต้องประมาณนี้ ครับเดี๋ยวเราไปขันได้เลยครับ
Something's telling me this time, baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give. Something's telling me
เลยครับขันได้เลยนะครับ การขันนะครับหมุนด้วยมือเบื้องต้นแล้วก็ขันด้วยไขควงได้เลยนะครับ
now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. The one to show me if we're together. It don't matter if it rains all day, oh yeah, all day.
ครับไม่ใช่ กระแทกนะครับเวลาต่อกระแทกนะครับ บิดเล็กน้อยแล้วหมุนนะครับเวลาขันก็ ไล่นะครับ ตรงข้ามกันนะครับ
I guess our hearts cannot lie, and it feels so right. It's like your love has gotten to me. Go and follow your heart.
เป็นเสียง
Doesn't matter how far. I can see it now, it's deep in your eyes. No way to define what we feel inside. Baby, baby, now I know. Baby, baby,
สุดท้ายครับไล่ ไล่เช็คทุกตัวนะครับ ว่าแน่นหรือ เพื่อเป็นการรีเช็ค นะครับเผื่อเรา ตอกไปตอกมาข้ามไปข้ามมาเดี๋ยว ลืมนะครับ โอเคครับตัวนี้คือในส่วนของการ ขันสกรูนะครับ ขั้นต่อไปครับในส่วนของการประกอบ สวิตช์เกียร์นะครับซึ่งสวิตช์เกียร์ก็จะมี ส่วนประกอบก็คือในส่วนของตัว อะแดปเตอร์ของมันนะครับตัวเดือยของมันนะครับซึ่งมีสปริงเล็กๆนะครับซึ่งในส่วนของเสื้อเกียร์จะมีรูตรงกลางนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้มันหล่นลงไปข้างล่าง นะครับหาอะไรอุดไว้ก่อนนะครับจากนั้น ทิ้งสปริงลงไป นะครับ แล้วก็ตามด้วยเดือยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ถอดกระดาษออกนะครับแล้วก็สามารถประกอบสวิตช์ลงไปได้เลยนะครับ
As long as you're in my arms,
สวิตช์ตัวนี้ไม่ต้องขันแน่นมากมายนะครับขันด้วยไขควงก็พอนะครับ
Alone again, all day, oh yeah, all day.
นะครับซีลทุกตัวต้องหล่อลื่นนะครับก่อนการประกอบนะครับ เวลาที่เราจะประกอบ แกนเกียร์ก็ หล่อลื่นนะครับตัวชุดซีลด้วยนะครับ ป้องกันการ สึกหรอ ครับ
Do you wanna know?
โอเค ครับขั้นต่อไปครับเป็นตัวในส่วนของการประกอบปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับปั๊มน้ำมันเครื่องตัวนี้จะเป็นลักษณะของแบบโรเตอร์นะครับซึ่งจะมี ตัวชุดโรเตอร์อยู่ภายในนะครับโดยการคลายสกรูตัวนี้สามารถแยกได้แล้วก็แหวนล็อกตัวนี้นะครับออกไป ซึ่งในส่วนของ ปั๊มนะครับจะมี O-ring อยู่ด้วยกันสองตัวนะครับรูเข้าและรูออกในการดูดน้ำมันของตัวปั๊ม นะครับดังนั้นจะต้องมีการ เปลี่ยนซีลนะครับเปลี่ยนซีลสองจุดนี้นะครับให้เรียบร้อยนะครับ ซีลสองตัวก็ขนาดเท่ากันครับ โอเคครับ ระวังบูชนะครับบูชตัวนี้จะต้องไม่หล่นนะครับแน่นแม่นยำนะครับ
It's you, yeah, boy. The one to show me now and forever. No, you'll never be alone again.
ดันลงไปให้ตรงเฟือง
All day, please stay in my arms, boy. The one to show me if we're together. It don't matter if it rains all day, oh yeah, all day. As long as you're in my arms, boy. It's you and me on this beautiful day, and I'm smiling, holding on to your tight. I guess our hearts cannot lie, and it feels so right. It's like your love has got
นะครับขันสกรูสามตัวแล้ว ใช้ไขควงกระแทกตอกให้แน่นนะครับ ก็จะเป็นการ เสร็จสิ้นในส่วนของกระบวนการการถอด และก็การประกอบตัวปั๊มนะครับ
Baby, baby, gotta go. There is so much love to give. Something's telling me it's right. When you came to me, who I knew it's you, yeah, boy. The one who's coming now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day.
ครับเสร็จเรียบร้อยครับ ต่อไปก็จะเป็นการในส่วนของการประกอบชุดคลัตช์นะครับก้ามปูเกียร์ต่างๆนะครับไปจะเป็นส่วนในของการประกอบชุดนะครับเปลี่ยนเกียร์นะครับซึ่งชุดเปลี่ยนเกียร์นะครับจะมีเดือยนะครับสำหรับ นะครับล็อกกับเสื้อเกียร์นะครับให้ตรงรูจะมีสองรูครับแต่ไม่ต้องไปกังวลครับตัวนี้รู ขนาดแตกต่างกันนะครับจะมีรูใหญ่และรูเล็กนะครับ โอเคครับประกอบเลยครับครูครับ นะครับล็อกเข้าตำแหน่งนะครับจากนั้นก็ ชุดสกรูพร้อมฝาปิดนะครับตัวนี้จะเป็นสกรูหกเหลี่ยม นะครับขันเข้าไป นี่ครับจากนั้นก็ขันให้แน่นนะครับด้วยประแจหกเหลี่ยมนะครับ การประกอบนะครับขึ้นอยู่กับทักษะนะครับแล้วก็การจดจำ นะครับถ้าใครทำบ่อยนะครับก็จะเกิดทักษะ และสามารถไปประกอบอาชีพได้นะครับหรือสามารถทำเองได้ นะครับ ต่อไปเป็นการประกอบชุด ล็อกตำแหน่งเกียร์นะครับพร้อมชุดสปริงนะครับ ในส่วนของชุดล็อกตำแหน่งเกียร์นะครับก็จะเป็นลักษณะหน้าตาแบบนี้โดย จะมีสกรูนะครับสองตัว เป็นสกรูที่เป็น ใช้ไขควงกับที่เป็น น็อตเบอร์สิบนะครับสังเกตน็อตตัวนี้จะบางพิเศษนะครับถ้า ใครทำหล่นหายนะครับหรือจะใช้น็อตตัวใหม่แทนหัวต้องบางแบบนี้นะครับถ้าไม่บาง จะไปชนกับขาเขี่ยเกียร์นะครับทำให้ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนเกียร์ได้ นะครับเราไปดูกันครับวิธีการประกอบครับ โดยจะมีบูชรองนะครับบูชเล็กๆนะครับ บูชเล็กๆตัวนี้นะครับเป็นตัวรอง นะครับวางลงไป มุมนี้อาจจะแคบนะครับนิดนึงนะครับ ตัวนี้จะใช้ประแจเบอร์สิบ แล้วก็ตัวนี้ขันประกบนะครับ นะครับเป็นเบอร์สิบ
It's you and me on this beautiful day. And I'm smiling, hands alone to your tight. Guess our hearts cannot lie. And it feels so right. It's like your love has gotten to me.
ครับแล้วก็จะมีสปริงอยู่หนึ่งตัวนะครับที่ใช้สำหรับในการควบคุมการล็อกนะครับด้วยสปริงตัวนี้นะครับ จะมีตัวล็อกเกี่ยวสปริงเดี๋ยวเราขันเสร็จแล้วค่อยล็อกนะครับ ถ้าในส่วนของเราลืมประกอบตัวบูชข้างล่างนะครับ จะทำให้ตัวขาล็อกลูกกลิ้งเนี้ยนะครับไม่สามารถที่จะขยับได้นะครับดังนั้นเราขันแน่นนะครับลูกกลิ้งนี้ต้องขยับได้นะครับเพื่อที่จะสามารถเคลื่อนที่ล็อกตำแหน่งได้นะครับ ครับในส่วนของ สกรูก็กระแทกได้เลยนะครับไขควงกระแทก
Don't worry tomorrow for now.
โอเคครับหลังจากที่เราเปลี่ยนเสริมสปริงเข้าไปนะครับการทำงานของชุดล็อกเกียร์นะครับก็จะขยับลักษณะแบบนี้เวลาที่เราดึงเปลี่ยนเกียร์นะครับ เลื่อนออกแล้วก็เข้าไปล็อกเลื่อนออกแล้วเข้าล็อกนะครับประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราไปประกอบชุดอื่นๆต่อครับ
Show me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day.
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ